พี่น้องจังสิเห็นว่ามันเป็นจังไดนะครับ พี่น้องกับผมกะทั้งอ่าปลูกไผ่น้ำกับมันกะหญ้ามันท่วมหลายกว่าอันสิ่งของนะครับพี่น้อง พี่น้องกับผมกะมาแกะโนดแกะเพลงเฮาที่เฮ็ดเพลงหยังเฮาก็เฮ็ดไปครับตอนนี้ก็ กะลังซ่อมเครื่องอยู่เครื่องมันติดขัดหน่อยนึงครับผมกะเสียไว้ท่านมันเป็นสิแล้วครับ ก็เสียตุ่มยาไว้กะ ว่า ให้มัน หน้าหนาวยังบ่มาฮ้อนครับผมพี่น้องครับอืม เขาก็เสียตุ่มตุ่มไว้นะครับเสียตุ่ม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  ตุ่มยาไว้ครับ หน้าหนาวยังบ่มาฮ้อนครับผมพี่น้องครับอืม เขาก็เสียตุ่มตุ่มไว้นะครับเสียตุ่ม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  ตุ่มยาไว้ครับ อ่ะมันเป็นสิแล้วครับ ก็เสียตุ่มยาไว้ค่ะ ว่า ให้มัน เสียยา ตะไคร้ข่าตะไคร้แล้วก็อ้อยพันธุ์ที่ว่าเฮาเอาไปเหี่ยมน้ำตลาดไปครับอ้อยหวานครับ นี่เขาก็ปลูกผสมผสานกันเนาะพี่น้องเนาะอ่ะเศร้าไปกินน้ำกันเนาะพี่น้องมา พี่น้องหิวน้ำไปเนาะบัดนี้เนาะ นี่เดี๋ยวเอาจักบาทก่อนเอาจักบาทก่อนครับ เอาจักบาทก่อนเอา ครับอันนี้ก็เขาก็สิมาเอาหญ้าซะก่อนครับเอาหญ้าซะก่อนเนาะพี่น้องครับผม หน้าหนาวก็ฮ้อนๆพี่น้องใต้ต้นห่วงห่มม่วงก่อนครับพี่น้องเอามาตั้งเวทีอยู่นี่ก็เขาก็สิสะดวกสบายกับการทำงานของเขาเนาะพี่น้องครับผมก็ก็เสียหญ้ามื้อนี้เหมือนเสียหญ้า มันเป็นปุ๋ยอินทรีย์อยู่นี่แหละพี่น้องเป็นปุ๋ยอินทรีย์ มันเป็นปุ๋ยอินทรีย์อยู่นี่แหละพี่น้องเป็นปุ๋ยอินทรีย์ เคลื่อนที่เฮาพี่น้อง เวทีเคลื่อนที่เฮาครับ เวทีเคลื่อนที่ก็ยุ่งสิแหละครับพี่น้องครับ อ่านี่ก็ เฮาก็มาแกะโนดแกะเพลงนะครับ หน้าหนาวยังบ่มาฮ้อนครับพี่น้องครับอืม เขาก็เสียตุ่มตุ่มไว้นะครับเสียตุ่ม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  ตุ่มหญ้าไว้ครับ เอา ไปกินน้ำกันพี่น้อง มันยังมาต่ออีก ตะไคร้เป็นแถวเป็นแถวแต่ว่าหญ้ามันท่วมพี่น้องต้องมาเสียออกเสียออกแล้ว กะ ห้วยมันฮ้อนเด้พี่น้อง ฮ้อนหลายก็สิเศร้าไปกินน้ำก็ได้บัดนี่ ครับ แป๊บเดียวแป๊บเดียวพี่น้อง มันฮ้อนมันฮ้อนมันฮ้อนตากแดดมันฮ้อนหลายครับพี่น้อง เสียผมขี่ม้าไปนี่ละ นี่เนาะพี่น้องเนาะครับผม กะ ห้วยมันฮ้อนเด้พี่น้อง ฮ้อนหลายก็สิเศร้าไปกินน้ำก็ได้บัดนี่ เสียหญ้า ตะไคร้ข่าตะไคร้แล้วก็อ้อยพันธุ์ที่ว่าเฮาเอาไปเหี่ยมน้ำตลาดไปครับอ้อยหวานครับ นี่เขาก็ปลูกผสมผสานกันเนาะพี่น้องเนาะ เอ้าพี่น้องก็มื้อนี้มาเสียหญ้าครับมาเสียหญ้าเพิ่นนี่ก็มาตั้งเวทีอยู่เนาะพุ่นครับรอพี่น้องครับผมก็มาแกะโนดแกะเพลงเฮาที่เฮ็ดเพลงหยังเฮาก็เฮ็ดไปครับตอนนี้ก็ ก็ลังซ่อมเครื่องอยู่เครื่องมันติดขัดหน่อยนึงครับผมก็เสียไว้ท่าน กะ ห้วยมันฮ้อนเด้พี่น้อง ฮ้อนหลายก็สิเศร้าไปกินน้ำก็ได้บัดนี่ ครับอันนี้ก็เฮาก็สิมาเอาหญ้าซะก่อนครับเอาหญ้าซะก่อนเนาะพี่น้องครับผม หน้าหนาวก็ฮ้อนๆพี่น้อง เห็นเป็นปุ๋ยอินทรีย์อยู่นี่แหละพี่น้องเป็นปุ๋ยอินทรีย์ ปลูกผสมผสานกันไว้นะครับเฮาสิเอาต้นพันธุ์ไว้นะครับ อ่านี่ครับทั้งข่าทั้งตะไคร้นะครับเป็นแม่นเบิดแล้วพี่น้องนี่ แม่นเบิดเลยครับคุณปลูก ใต้ต้นห่วงห่มม่วงพุ่นครับพี่น้องเอามาตั้งเวทีอยู่นี่กะเฮาก็สิสะดวกสบายกับการทำงานของเฮาเนาะพี่น้องกับผมกะกะเสียหญ้ามื้อนี้เหมือนเสียหญ้า อ่าเซาไปกินน้ำก่อนเนาะพี่น้องมา พี่น้องหิวน้ำไปเนาะบัดนี้เนาะ นี่เดี๋ยวเอาจักบาทก่อนเอาจักบาทก่อนครับ เอาจักบาทก่อนเอา กะ ห้วยมันฮ้อนเด้พี่น้อง ฮ้อนหลายก็สิเศร้าไปกินน้ำก็ได้บัดนี่ เอ้าพี่น้องกะมื้อนี้มาเสียหญ้าครับมาเสียหญ้าพุ่นนี่กะมาตั้งเวทีอยู่เลาะพุ่นครับรอ อ่าเศร้าไปกินน้ำก่อนเนาะพี่น้องมา พี่น้องหิวน้ำไปเนาะบัดนี้เนาะ งั้นเดี๋ยวเดี๋ยวเอาจากบาทก่อนเอาจากบาทก่อนครับ เอาจากบาทก่อนเอา หน้าหนาวยังบุมาฮ้อนสะบุ้งพี่น้องครับอืม เขาก็เสียตุ่มตุ่มไว้นะครับเสียตุ่ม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  ตุ่มหญ้าไว้ครับ เห็นเป็นปุ๋ยอินทรีย์อยู่นี่แหละพี่น้องเป็นปุ๋ยอินทรีย์ครับ เอา ไปกินน้ำกันพี่น้อง มันยังมาต่ออีก ว่าไง พี่น้องครับผมก็มาแก้โนดแก้เพลงเฮาที่เฮ็ดเพลงหยังเฮาก็เฮ็ดไปครับตอนนี้ก็ ก็ลังซ่อมเครื่องอยู่เครื่องมันติดขัดหน่อยนึงครับผม ก็เสียไว้ท่านตะไคร้เป็นแถวเป็นแถวแต่ว่าหญ้ามันท่วมพี่น้องต้องมาเสียออกเสียออกแล้วอ่าไปกินน้ำกันเด้อไปเด้อครับผมวันนี้ ฮะ กินน้ำ กินน้ำก่อนพี่น้องเอ้ยนี่ นี่คือเวทีหน้าหนาวยังบ่มาฮ้อนสะบุ้งพี่น้องครับอืม เขาก็เสียตุ่มตุ่มไว้นะครับเสียตุ่ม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  ตุ่มหญ้าไว้ครับ พี่น้องครับผมก็มาแก้โนดแก้เพลงเฮาที่เฮ็ดเพลงหยังเฮาก็เฮ็ดไปครับตอนนี้ก็ ก็ลังซ่อมเครื่องอยู่เครื่องมันติดขัดหน่อยนึงครับผม ก็เสียไว้ท่านอ่ะมันเป็นสิแล้วครับ ก็เสียตุ่มหญ้าไว้ก็ ว่า ให้มัน อ่ะมันเป็นสิแล้วครับ ก็เสียตุ่มหญ้าไว้ก็ ว่า ให้มัน เสียหญ้า ตะไคร้ข่าตะไคร้แล้วก็อ้อยพันธุ์ที่ว่าเฮาเอาไปเหี่ยมน้ำตลาดไปครับอ้อยหวานครับ นี่เขาก็ปลูกผสมผสานกันเนาะพี่น้องเนาะ อ่ะมันเป็นสิแล้วครับ ก็เสียตุ่มหญ้าไว้ก็ ว่า ให้มัน อ่าไปกินน้ำกันเด้อไปเด้อครับผมวันนี้ ฮะ กินน้ำ กินน้ำก่อนพี่น้องเอ้ยนี่ นี่คือเวที เคลื่อนที่เฮาพี่น้อง เวทีเคลื่อนที่เฮาครับ เวทีเคลื่อนที่ก็ยุ่งสิแหละครับพี่น้องครับ อ่านี่ก็ เฮาก็มาแกะโน้ตแกะเพลงนะครับพี่น้องครับผมก็มาแกะโน้ตแกะเพลงเฮาที่เฮ็ดเพลงหยังเฮาก็เฮ็ดไปครับตอนนี้ก็ ก็ลังซ่อมเครื่องอยู่เครื่องมันติดขัดหน่อยนึงครับผม ก็เสียไว้ท่าน เสียหญ้า ตะไคร้ข่าตะไคร้แล้วก็อ้อยพันธุ์ที่ว่าเฮาเอาไปเหียบน้ำตลาดไปครับอ้อยหวานครับ นี่เฮาก็ปลูกผสมผสานกันเนาะพี่น้องเนาะ เฮาก็มาแกะโน้ตแกะเพลงเล่นครับ อันนี้ก็คือเวทีเคลื่อนที่เฮา